น้องโซเฟีย สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เป็นนักร้องหมอลำที่ชื่นชอบ และมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลในดวงใจของน้องนะคะ โดยน้องติดตามพี่อุ๋งอิ๋งตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการหมอลำเลยค่ะ และวันนี้ช่องหอสมุดเสียงจะพาไปย้อนรอยวินาทีที่น้องโซเฟียได้พบกับพี่อุ๋งอิ๋งเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งแอดมินดูคลิปนี้มาหลายรอบมากๆ แต่ก็ยังรู้สึกทัดใจมากทุกครั้งจนรู้สึกว่าต้องเอามาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ เพราะมันอัดอั้นและตื้นตันใจมาก โดยเกิดจากคลิปวิดีโอของรายการซุปเปอร์เทนค่ะ ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีที่แล้วเองค่ะ โดยเป็นช่วงที่น้องโซเฟียร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮาน และจังหวะที่กำลังร้องอยู่นั้น พี่อุ๋งอิ๋งก็ร้องเสียงประสานมาเลยค่ะ ทำเอาน้องโซเฟียถึงกับทำตัวไม่ถูกค่ะ และเมื่อวินาทีที่พี่อุ๋งอิ๋งปรากฏตัวต่อหน้าน้องโซเฟีย น้องถึงกับร้องเพลงไม่ออก น้ำตาไหลด้วยความดีใจ ที่ได้เจอไอดอลในดวงใจเลยค่ะ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลหอบฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจห้องยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิแม่
และในรายการน้องโซเฟียยังบอกด้วยว่าทำไมถึงชื่นชอบพี่อุ๋งอิ๋ง น้องมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเพราะว่าพี่อุ๋งอิ๋งเป็นคนเก่ง สามารถทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้ ซึ่งน้องโซเฟียก็อยากทำให้ได้เหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง เรียกได้ว่าน้องโซเฟียเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างมาโดยตลอดค่ะ และน้องก็พูดในรายการว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะอยู่วงเดียวกับพี่อุ๋งอิ๋ง อยากร่วมงานกับพี่อุ๋งอิ๋งมาก และตอนนี้น้องโซเฟียก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ ฝรั่งน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้น้องโซเฟียก็ยังมองพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลของน้องตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง และพี่อุ๋งอิ๋งก็ยังเหมือนเดิมกับน้องโซเฟียค่ะ สายตาที่มองน้องโซเฟียครั้งแรกในรายการซูเปอร์เทน ตอนนี้พี่อุ๋งอิ๋งก็ยังมองน้องโซเฟียแบบเดิม และความน่ารักของทั้งคู่ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่น้องโซเฟียต้องร้องเพลงขอขวัญมาหลังฮานคู่กับพี่อุ๋งอิ๋ง ตอนน้องโซเฟียเข้ามาในวงการหมอลำแรกๆ น้องก็ตื่นเวทีมากค่ะ น้องร้องเพลงเสียงไม่ค่อยเต็ม เพราะมีความกังวลอยู่ พี่อุ๋งอิ๋งก็คอยช่วยไม่ให้น้องโซเฟียกดดัน และส่งซิกเมื่อถึงท่อนที่น้องโซเฟียต้องร้องค่ะ พี่อุ๋งอิ๋งก็คอยให้กำลังใจน้องโซเฟียเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจทางคำพูด หรือกอดให้กำลังใจ หรือให้กำลังใจน้องโซเฟียด้วยการให้มาลัย นั่นก็ทำให้น้องโซเฟียใจฟู และพร้อมจะสู้ต่อไปแล้วค่ะ แอดมินก็ขอเชียร์น้องโซเฟียอีกแรงหนึ่งนะคะ ขอให้น้องได้เป็นนักร้องหมอลำที่มีชื่อเสียงตามที่หวัง ให้ได้เป็นเพชรเม็ดงามของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคนนะคะ